อันนี้ผมมีต่อเอาพรรคอะไรก่อนเอาพรรคอะไรก่อน
อ่านี่
เอาพลังประชารัฐหรือประชาธิปัตย์ก่อนไปปัดก่อนแล้วกัน
ค่ะต่อเนื่องต่อเนื่อง
มาดามเดีย อามาดามเดียคุณวทัญญาบุญนาคสมาชิกประชาธิปัตย์โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัว ซัดผู้บริหารยุคปัจจุบันประชาธิปัตย์เหตุผลร่วมรัฐบาล ก้าวข้ามความขัดแย้งหรือก้าวข้ามหัวประชาชน เขียนไว้ยังไง
ก้าวข้ามความขัดแย้งหรือก้าวข้ามหัวประชาชน
อืม
การร่วมรัฐบาลของพรรคประชาธิปัตย์ที่อ้างว่าคนรุ่นนี้ไม่รับมรดกความขัดแย้งของรุ่นก่อนหน้าฟังดูเป็นการตัดตอนอย่างง่ายเพื่อให้ได้มาซึ่งความชอบธรรมในการขึ้นสู่อำนาจหรือไม่
คืนนี้เขาด่าทางฝั่งประชาธิปัตย์นะเออไม่ใช่วิจารณ์ทางฝั่งประชาธิปัตย์
ค่ะ
เออ
บอกเอ่อแท้จริงแล้วภาพความขัดแย้งที่ผู้บริหารชุดนี้เหมารวมมันคือการทำหน้าที่ตรวจสอบถ่วงดุลของพรรคประชาธิปัตย์
อืม
อย่างเต็มกำลังมาทุกยุคทุกสมัยไม่อ่อนข้อหรือล้มมวยเพื่อเห็นแก่อำนาจและผลประโยชน์ต่างตอบแทนเพราะผู้แทนประชาชนคือตัวแทนประชาชนที่ได้รับความไว้วางใจจากประชาชนให้เข้ามาทำหน้าที่เพื่อรักษาประโยชน์ของประชาชน
อืม อืม
ดังนั้นผู้แทนที่ดีจึงต้องกล้ายืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้อง
อืม
และกล้าต่อสู้กับความไม่ชอบธรรมเมื่อขัดแย้งกับประโยชน์ส่วนรวมให้สมกับที่ได้รับความไว้วางใจไม่ใช่การเข้ามาทำหน้าที่เพื่อสู้รบหรือรักกับใครเพราะการแบ่งผลประโยชน์ส่วนตัวนั้นลงตัว
คุณเดียซึ่งจริงๆเพิ่งเข้ามาก่อนการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมานะ
เพิ่งเข้ามาอยู่ประชาธิปัตย์เนี่ยค่ะ
เดิมเนี่ยอยู่กับใคร
เดิมพลังประชารัฐ
พลังประชารัฐ เออ
อ่าบอก
ยังไง
ตลอดช่วงกว่าสองทศวรรษที่ผ่านมาประชาธิปัตย์ถึงแม้ว่าจะไม่ชนะการเลือกตั้งการเมืองเผชิญความวุ่นวายจนพรรคได้รับบทเรียนคือเหลือสสแค่ยี่สิบห้าคนแต่ที่ผ่านมาก็ไม่เคยสูญเสียเกียรติและความภาคภูมิใจ
อืม อืม
เพราะสมาชิกพรรคต่างตระหนักรู้ดีว่าการตัดสินใจของสมาชิกไม่ได้เกิดขึ้นจากการทำเพื่อประโยชน์ของคนไม่กี่คนหรือของใครคนใดคนหนึ่ง
อืม
ดังนั้นการกอบกู้วิกฤตพรรคที่วันนี้พ่ายแพ้การเลือกตั้งคือการทำหน้าที่เพื่อประชาชนในฐานะฝ่ายค้านตรวจสอบถ่วงดุลอย่างสุดกำลังความสามารถไม่ใช่การสบช่องหาโอกาสเพื่อเข้าสู่อำนาจโดยก้าวข้ามความรู้สึกของประชาชนที่ยังคงให้ความไว้วางใจในพรรคประชาธิปัตย์
แล้วก็สรุปส่งท้ายว่าการตัดสินใจของผู้บริหารชุดนี้ไม่แค่ซ้ำเติมวิกฤตศรัทธาที่พรรคประชาธิปัตย์ในอดีตเพียรสร้างมา แต่ยังทำลายวิกฤตศรัทธาจัดการเมืองไทยที่สุดท้ายนักการเมืองไม่อาจเป็นความหวัง อ่ะ นี่ เอ่อมีท่านผู้ชมให้ผมโทรหาคุณเดีย ถามถ่ายไม่ใช่เดียนี้
เดียขัตติยาค่ะ
อ๋อลูกสาวเสแดง
ค่ะ
พลตรีขัตติยะสวัสดิผลเหรอ
แต่เมื่อวานก็มีภาพในสภานะคะที่คุณชัยชนะเดินไป
เออ
คุยทักทายจับมือกับ
เอาใช่
คุณเดีย
คุณเดียปัจจุบันเป็นรองโฆษกไหม
อ่ะใช่ใช่นะ
น่าจะใช่ใช่ไหม
เนี่ยค่ะ
อ่าคุณเดียขัตติยาสวัสดิผลใช่ไหม
ค่ะ
อ้าว อ้าวเดี๋ยวลองดู